สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เหมือนเดิมกันนะครับ เกมคอนเทนต์วันนี้ของเราก็จะ ทำไปตีบอส Hydro Tulpa กันนะครับอีกตัวเนี้ย โดยหลักๆจะหาคอนเทนต์เนี้ย จะพาไปหาทางเข้าของบอสตัวนี้ Hydro Tulpa แล้วก็วิธีสู้กับบอสตัวนี้ว่าเราต้องทำยังไงไงบ้าง แล้วก็ ทำ Achievement ใช่ Achievement หรือไม่ใช่นั่นแหละ Achievement ของบอสตัวนี้ว่าทำยังไงให้ได้ Achievement มานะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะเริ่มจากการ teleport ไปตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะว่ายน้ำไปหาทางเข้าตรงนี้ของบอสกันเลย เมื่อเราว่ายมาแล้วนะครับ เราจะเห็นตรงอยู่ประมาณนี้ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ มันหันหน้าไปทางนี้ให้เราสังเกตตรงที่เป็นจุดปะการังอะไรประมาณนี้มันจะมีทางเข้าเป็นถ้ำไปหาบอสเราไปดูกันเลย เมื่อเราว่ายไปใกล้ๆเราจะเริ่มเห็นว่ามันกลายเป็นโพรงเป็นอะไรขึ้นมา นี่ครับ อยู่ประมาณตรงนี้เลย ให้เราว่ายเข้ามาเลย นี่แล้วแมปมันก็จะเปลี่ยนให้เลยครับ เราว่ายไปใกล้ๆก็จะเจอจุดเปลี่ยนนะครับ นี่ เป็นจุดที่ไม่มีน้ำ
ついてこいなんて言ってないよ。
แล้วก็จะเจอจุด teleport ตรงนี้ที่หนึ่งให้เรามาเปิดกันครับ ส่วนบอสตัวนี้เราทำความเข้าใจเล็กๆน้อยๆกันก่อน ก็คือพื้นที่ที่เราเข้าไปครับมันจะมีน้ำ ถ้าเราใช้ตัวสายฟ้าและทำ damage กับตัวบอส เราก็จะได้รับสายฟ้าจากพื้นที่ที่เราอยู่เป็นน้ำด้วยครับ เนื่องจากเราติดสถานะน้ำถ้าเราใช้สายฟ้าสายฟ้าก็จะกระจายบริเวณโดยรอบ ทำให้เราได้รับ damage จาก skill ของเราเองด้วย และบอสตัวนี้มันจะปล่อยไอ้ตัวลูกมันมา ให้เราตีลูกมันเพื่อไม่ให้ บอสมันดูดซับลูกเข้าไป เพราะว่าทำให้บอสตัวขยายใหญ่ขึ้น และจะทำให้มี damage กว้างขึ้นของตัวบอส แต่ไม่รู้ว่าจะทำ damage เพิ่มเติมอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
岩山八九。
กลางโล่ ไหนพ่นลูกมายัง ใส่ก่อนเลย แล้วก็ dash หลบทุกครั้ง เมื่อ dash หลบเสร็จแล้วก็โจมตีบอสไปเลยครับ ไหนเอาลูกมายังนี่ไง ขอก่อนเลย
難攻不落。属性を見下ろさん。
มีโล่อยู่กลัวอะไรมีโล่อยู่ไม่กลัว โดนจะได้
もう慣れた。堅如盤石。
แย่แล้วสิ
みんながそばに。風よ。
ไป
せい。
ไป
やっはっ。
ส่วน Achievement นะครับจะทำโดยที่ น้องลูกๆของตัวบอสปล่อยออกมาแล้วก็กำลังจะโดนดูดซับให้เราทำการ
難攻不落。
ขัดจังหวะ ของลูกๆของบอส ตอนที่บอสกำลังจะดูดซับจำนวน2ตัวต่อการต่อสู้1ครั้งนะครับถึงจะปลด Achievement มาดูตัวอย่างกันเลย
よし、出発だ。
มาลูกมา มาลูกมา
岩山八九。
นี่ครับจังหวะนี้ก็ให้ขัดไป หนึ่งแล้ว เดี๋ยวขัดอีกหนึ่ง ไปลูก
燃えろ。
ขอเก็บตัวหนึ่งก่อนเลย เอียง
難攻不落。
ตัวมานี้แล้ว ขัดอีกหนึ่งครั้งแล้วน้องก็จะตัวหดลง จากนั้นก็
天道
ยำเลยครับ
ここにあり。堅如盤石。みんなは俺が守る。属性を見下ろさん。取るに足らない。身の程を知れ。
สู้เลย โอ้โหเกือบตายบอส เรียบร้อยเห็นไหมครับได้เรียบร้อยครับ ปลดล็อก Achievement นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยขัดขวาง Hydro Tulpa ที่กำลังดูดซับ Half Hydro Tulpa สองครั้งในการท้าทายครั้งเดียวก็คือเราต้อง จัดการน้อง2ครั้งในการต่อสู้กับไอตัวบอสนั้นครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ Achievement ตัวนี้มาที่ชื่อว่าพวกเราคือหนึ่งเดียว กดรับเลย มันก็ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับสำหรับตัวคอนเทนต์นี้ที่พาไปดูห้องบอสไปยังไงแล้วสู้บอสยังไง แล้วก็เอา Achievement ยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อทราบ คลิปใหม่ๆดูอะไรใหม่ๆด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย
Do you remember when we were through the night on the side in.